สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจ งานให้นักเรียนนะครับในกรณีที่นักเรียนส่งงานมาแล้ว เรามีวิธีการในการตรวจงานยังไงนะครับมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ให้เข้ามาที่ ห้องที่เราจะทำการตรวจให้คะแนนนะครับผมยกตัวอย่างห้องหกทับหนึ่งครับคลิกเข้ามาใน Classroom ของหกทับหนึ่ง นะครับแล้วก็มาที่งานของชั้นเรียนนะครับ มาดูที่งานที่เรามอบหมายให้นักเรียนไปแล้วนะครับงานครั้งแรกของผมเป็นแบบฝึกหัดนะครับก็คลิกเข้ามาที่แบบหัดที่หนึ่ง อ่าทีนี้ก็จะมีรายละเอียดแจ้งให้เราทราบว่า มีนักเรียนส่งงานมาแล้วกี่คนนะครับ อ่าช่องแรกคือส่งมาแล้ว ช่องนี้คือได้รับงานแล้วแต่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ส่งมานะครับช่องสุดท้ายคือเราตรวจให้คะแนนแล้วนะครับทีนี้วิธีการตรวจให้คะแนนนะครับเราก็มาคลิกที่ ช่องที่เราจะทำการตรวจก็คือส่งมาแล้วสองคนนะคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏรายชื่อนักเรียนที่ส่งงานมานะครับสองคนนะครับ เราก็สามารถตรวจให้คะแนนนักเรียนได้นะครับแล้วก็ เริ่มเลยนะครับคลิกที่ งานของนักเรียนคนแรกนะครับ อพอเราคลิกเข้ามาแล้วก็จะปรากฏรายการ งานของ ของนักเรียนที่ส่งมานะครับ ไฟล์แรกที่เปิดก็คือตรงนี้นะครับก็คือเป็นไฟล์งานต้นแบบหรือแบบฝึกหัดที่เราแจ้งให้นักเรียนทำนะครับ ในวิชาของผมนี้คือมีข้อกำหนดว่านักเรียนจะต้อง ทำการทำแบบฝึกหัดโดยการเขียนด้วยลายมือนะครับอาจจะมีวิธีการคือเด็กนักเรียนปริ้นออกมาใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ทำการเขียนชิ้นเขียนงานนะครับด้วยลายมือเสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ส่งเป็นไฟล์ภาพก็ได้หรือจะแปลงเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับแล้วแต่วิธีการของเรียนถนัด ทีนี้เด็กเรียนคนนี้ก็ส่งมานะครับปรากฏว่า มีทั้งหมดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สามงานนะครับ มีสามงานเนี่ยที่มีคำ มีคำว่า edit edit อยู่ข้างหน้าคือเราได้ทำการตรวจให้นักเรียนไปแล้วนะครับแสดงว่านักเรียนคนนี้เคยส่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตได้จากคะแนนที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเคยส่งงานมาแล้ว แล้วครูตรวจให้คะแนนได้สี่เต็มห้านะครับแสดงว่าเด็กนักเรียนเขากลับไปแก้ไขคะแนน แล้วก็ส่งกลับมานะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า งานที่นักเรียนส่งกลับมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการตรวจให้คะแนนนะครับ ตัวเล็กก็เราสามารถซูมอินเข้ามาได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราตรวจแล้ว ถูกต้องนะครับเราก็ สามารถแจ้ง โดยทำการไฮไลท์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับถูกต้องผมก็ แจ้งเรียนไปว่าข้อนี้ถูกต้องนะครับเพิ่มความคิดเห็นไปนะครับ ตรวจข้อที่สองต่อนะครับ ข้อที่สอง ตรวจแล้วก็ปรากฏว่าถูกต้องผมก็ไฮไลท์ไว้นะครับ แล้วก็เพิ่มความคิดเห็นไปนะครับถูกต้อง เหมือนกันครับข้อที่ สาม ถูกต้องก็ แจ้งไปครับ ข้อที่สี่ถูกต้องก็แจ้งไปครับ แสดงว่างาน หน้าแรกนี้เราตรวจเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็มาดูงาน หน้าถัดหน้าต่อไป นะครับ ถ้าหน้านี้เราตรวจแล้วยังไม่ถูกต้องเราก็ แก้ไขครับแจ้งนักเรียนไปว่ายังไม่ถูก ตรวจต่อไปครับ ถือว่าถูกทุกข้อก็แล้วกันนะครับสมมติ ถือว่าถูกทุกข้อ เราก็แจ้งนักเรียนไปว่า ข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ หน้านี้เสร็จก็มาตรวจหน้าต่อไป เราก็ ตรวจไปให้ครบทุกข้อ ทีนี้เราตรวจครบทุกข้อแล้วนะครับ จากเดิมเด็กนักเรียนได้คะแนนสี่ เต็มห้าพอเขาแก้งานส่งมาให้เราแล้วเราก็ ตรวจแล้วสมมติว่าได้ถูกต้องทุกข้อเราก็เปลี่ยนคะแนนเป็นห้านะครับ เปลี่ยนห้าเราอาจก็จะมี ข้อ คอมเมนต์หรือ คำชมอะไรก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปในความคิดเห็นส่วนตัวนี้ก็จะมาปรากฏนะครับ ส่วนเด็กนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเวลาเราส่งกลับเขาก็จะตอบในช่องนี้เหมือนกันนะครับเราก็จะมาปรากฏ ถ้าเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ส่งคืนนะครับ คลิกที่ส่งคืน ทีนี้ งานก็จะถูก ส่งไปให้นักเรียน นะครับ นักเรียนก็จะทราบว่า งานที่ส่งกลับมาเนี่ย ถูกต้องครบถ้วนหรือยังนะครับ ถ้าได้คะแนนห้าเต็มห้าก็แสดงว่าไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนแล้ว ก็ถือว่าจบ ในการส่งงานครั้งนี้นะครับ อ่าส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ เราไม่สะดวกในการใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจงานนักเรียนนะครับ เราสามารถใช้โทรศัพท์ นะครับ ใช้โทรศัพท์ในการตรวจงานได้ แต่จะต้อง โหลดแอปพลิเคชัน Google Classroom เข้าไปในโทรศัพท์ก่อนนะครับ ถ้าคุณครูท่านใดยังไม่มี Google Classroom ก็ต้องทำการดาวน์โหลดจาก ช่อง Play Store ก่อนนะครับ ครับทีนี้เรามาดู การ ใช้ Classroom ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้อง อไปติดตั้ง ตัว Google Classroom เสียก่อนนะครับ โดยให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ โทรศัพท์ ที่ผมใช้ตอนนี้เป็น โทรศัพท์ Android นะครับ สำหรับคุณครูท่านใดที่ใช้ iOS นะครับ iPhone ก็ ลองศึกษาข้อมูลนะครับ ทีนี้ ก็ไปค้นหาตัวโปรแกรมนะครับ พิมพ์คำว่า Classroom ครับ ก็จะปรากฏ Google Classroom ขึ้นมานะครับ คลิกที่ติดตั้ง ครับ ทีนี้เราโหลด Google Classroom เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ขึ้นหน้าจอมาให้เราเริ่มต้นใช้งานนะครับ เราก็คลิกไปที่เริ่มต้นใช้งาน แล้วก็เลือกบัญชี Gmail ที่เราจะ เข้าไป เป็นผู้สอนใน Classroom นะครับ คลิกตกลงนะครับ ก็ กำลังจะเข้าไปใน Classroom ทีนี้หน้าตา Classroom ก็จะเรียง ให้เรานะครับ รายการชั้นเรียนที่เราเคยสร้างไว้นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมาปรากฏใน โทรศัพท์มือถือครบทุกชั้นนะครับ ครบทุกชั้นแล้ว ทีนี้ถ้าเรา ต้องการที่จะตรวจงานนะครับ ก็มาที่ชั้นเรียนที่เราจะตรวจงานนะครับ มาที่หกทับหนึ่งใหม่นะครับ ก็จะแสดง ชั้นเรียน แล้วก็ ที่นักเรียนส่งงานมานะครับ ปรากฏว่า ผมตรวจให้คะแนนไปแล้ว สิบสอง คน นะครับ ยังไม่มีใครส่งมาเพิ่มนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยมา ทำการตรวจให้คะแนน นักเรียนที่ส่งงานมาแล้วนะครับ ซึ่ง ที่มีคะแนน ห้าทับห้า เนี่ยก็แสดงว่าเป็นนักเรียนที่ผมตรวจไปแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่ายังไม่มีใครส่งมาอีก ผมเลยไม่สามารถที่จะ อธิบายในกรณีที่นักเรียนส่งงานมาใหม่ แล้วก็เราทำการตรวจครั้งแรกนะครับ ผมก็เลยยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคนนะครับ ยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคนที่เคยส่งงานมาแล้วนะครับ ทีนี้งาน ที่เด็กนักเรียนส่งมานะครับ อ่าก็จะมีสามงานนี้ครับ สามงาน ที่มีรูป สัญลักษณ์ของ ลิงน้อยนะครับสามตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับสามงานที่นักเรียนส่งมานะครับ แต่ทีนี้ ที่ผมตรวจไปแล้วนะครับ ผมตรวจไปแล้วก็จะมีไอ้ตัวที่เป็นโลโก้สีแดงๆนะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ยสามงานที่ผมตรวจไปแล้ว อ่าทีนี้ผมจะมา ย้อนกลับวิธีการตรวจงานนะสมมุติว่าเด็กส่งมาแล้วสามงานนี้นะครับ ผมก็เริ่มตรวจไปที่ งานแรกก่อน งานชิ้นแรกที่เด็กส่งมานะครับ อ่า ทีนี้เราก็ ซูมอินเข้าไปอ่านที่นักเรียนส่งมาว่าถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องเราก็อาจจะ เขียน ให้เด็กนักเรียนรู้ว่าข้อนี้ถูกแล้วเราก็คลิกถูกก็ได้ครับ ถูกต้องนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นใช้ปากกาสีที่มัน ดูแล้วชัดเจน ผมใช้สีแดงนะครับข้อนี้ถูกต้อง ข้อสองผมก็ตรวจไปตรวจไปนะครับ ข้อสองอาถูกเหมือนกัน ข้อสามก็ถูกนะครับ โอ้โห เด็กคนนี้นี่สุดยอดนะครับ ข้อสี่ก็ถูกครับ อ่าแสดงว่า ใบงานนี่หน้าแรกนี่ที่เด็กส่งมาเนี่ย ตรวจแล้วครบแล้วนะครับ เราก็ บันทึกนะครับ บันทึกรายการแล้วก็ไปที่สามปุ่มด้านบนนะครับ มุมขวาด้านบนเนี่ยที่เป็นสามจุดด้านบนนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะมี ลิสต์รายการให้เราเลือก เราก็คลิกที่บันทึกนะครับ คลิกบันทึก แสดงว่างานครั้งนี้ก็จะถูกบันทึกไปแล้ว มันก็จะมาเพิ่มรายการ ต่อเข้าไปให้เรานะครับ อพอมางานครั้งที่ไอชิ้นที่สองนะครับ ข้อต่อไปเราก็มาคลิก ที่เด็กส่งมานะครับ เราทำเหมือนเดิมครับ คลิกที่ดินสอด้านบนนะครับ รูปดินสอด้านบน ทีนี้เนื่องจากว่าผมเคยตรวจไปแล้ว เขาก็เลยถามว่าให้สร้างไฟล์ใหม่ไหมก็ คลิกที่สร้างไฟล์ใหม่นะครับ ผมก็ตรวจต่อนะครับ ข้อนี้ ก็ถูก ถูกนะครับ ถูก ถูกทุกข้อเลยนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกครับ บันทึกก็ไปตรวจหน้าต่อไปนะครับ เป็นไฟล์ที่สาม ที่นักเรียนส่งมาให้เรา ก็ คลิก นะครับ รอให้หมุนเสร็จก่อนนะครับ เน็ตค่อนข้างจะช้ามาก ผมคลิกไป หน้าที่สามที่นักเรียนส่งมานะครับ คลิกที่ลูก ศรเอดินสอก่อนนะครับ สร้างไฟล์ใหม่นะครับ ตรวจ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ สมมติว่าบางข้อที่เด็กไม่ไม่ถูกนะครับ เราก็อาจจะว่าผิด หรืออยากคอมเมนต์ให้ด้วยก็ได้นะครับ คลิกที่ ตัว A นะครับ ตัว A ที่มุมขวาขวาล่างนะครับ คลิกที่ตัว A แล้วก็ มาแดก ตำแหน่งที่เราจะคอมเมนต์นะครับ บอกว่าแก้ไข พิมพ์ข้อคอมเมนต์ไปให้เด็กเข้าใจนะครับ ว่าเราต้องการให้ทำอะไรแก้ไขอะไรนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับ แก้ไขใหม่นะไม่ถูกอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าได้แล้วเราก็ มาที่สามจุดมุมขวาบนบันทึกนะครับ แสดงว่าเราตรวจงาน นักเรียนคนนี้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ถ้าเป็นงานใหม่ที่เด็กส่งมานะครับไอตัว คะแนนตรงเนี้ย แต่ยังไม่ใช่ห้านะครับ เนื่องจากว่าผมเคยตรวจไปแล้วเลยปรากฏเลขห้าอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้างานที่เราตรวจแล้วได้คะแนนเท่าไหร่นะครับซึ่ง ได้สามได้สี่ได้ห้าก็แล้วแต่ดุลพินิจของเรานะครับ ถ้ามีข้อแก้ไขนะครับ ยังคงไม่ได้ห้าก็เราก็ใส่เลขสี่เข้าไป เสร็จแล้วก็แจ้งคะแนนนะครับ คลิกที่ ปุ่มด้านบนคำว่าแจ้งคะแนน นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในการตรวจงานครั้งนี้ นักเรียนก็จะได้รับ อีเมลเข้ามาแจ้งว่างานครั้งนี้ครูตรวจแล้วได้คะแนนสี่เต็มห้า มีข้อไหนที่ จะต้องแก้ไขนะครับ นักเรียนก็ไปแก้ข้อที่เราคอมเมนต์ไว้แล้วก็ส่งกลับมาให้เราตรวจใหม่ ถ้าเราตรวจรอบสองนะครับแปลว่าเด็กทำถูกต้องเราก็เปลี่ยนคะแนนจากสี่เป็นห้านะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนในการตรวจให้คะแนนนักเรียน ในกรณีใช้โทรศัพท์นะครับ ใช้โทรศัพท์ในการตรวจ อ่าทีนี้เนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยผมไปแก้ไข มันก็เลยมาปรากฏนะครับ บัญชีรายชื่อนี้นะครับจากเดิม ได้ห้าทับห้านะครับ เมื่อกี้นี้ผมไปใส่เลขสี่ทับห้ามาเลยตรงนี้ก็เลยกลายเป็นฉบับล่าง ก็กลับไปแก้ไขให้เรียบร้อยซะนะครับ ให้เป็นห้าเหมือนเดิมนะครับ อ่าเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้แจ้งคะแนนนะครับก็คลิกแจ้งคะแนนไปอัปเดตครับ คะแนนก็จะได้ ปกตินะครับเดี๋ยวนักเรียนตกใจทำไมอยู่ดีๆคะแนนจากห้ากลายเป็นสี่นะครับ ก็เสร็จสิ้นในการตรวจให้คะแนนนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองทำดูครับมีข้อสงสัยยังไงก็ สามารถ สอบถามได้นะครับอันไหนที่ผมพอจะช่วยได้ผมก็จะช่วยครับ ถ้าผม ถามมาแล้วผมอาจจะตอบไม่ได้ผมอาจจะกลับไปค้นหาข้อมูลก่อนนะครับแล้วก็จะมา ช่วยตอบให้คุณครูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ